สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำแกงเทโพหมูสามชั้นกันนะคะ ดูสีสิคะ น่ากินมาก มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ว่าทำยังไง วันนี้จะมาทำแกงเทโพสามชั้น มีกะทิกล่อง ผงชูรส น้ำตาลปึก น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา หมูสามชั้น ใบมะกรูด พริกแกง ผักบุ้ง พริกชี้ฟ้า แล้วก็ใบมะกรูด มาดูวิธีการทำกันค่ะ หลังจากเตรียมส่วนผสมเสร็จแล้ว ผักบุ้งหั่นนะคะ แล้วก็ใบมะลูกมะกรูดหั่นบางๆขนาดนี้ แล้วก็เครื่องปรุงเตรียมพร้อม ตั้งกระทะกันเลย เราใส่หัวกะทิลงไปก่อน เคี่ยวหัวกะทิ ประมาณนี้ ก็ใช้ไฟอ่อนๆ เคี่ยวให้แตกมันเลยค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำมัน เดี๋ยวมันในกะทิมันก็ออกมาอีก สูตรโบราณเลยนะคะเนี่ย ใช้ไฟอ่อนๆนะคะในการเคี่ยว ใจเย็นๆ มาค่ะ กะทิเราได้ที่แล้ว ทีนี้เราก็ใส่พริกแกง เอ๊ะ พริกแกงนะคะ ใส่ลงไป ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะกินคนเดียว <laughs> พริกแกงนะคะ อันนี้เป็นพริกแกงแช่แข็ง แล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ คั่วใจเย็น อันนี้วิธีนี้จะหอมมากนะคะ แล้วก็ยังไม่มีที่ตั้งกล้องนะคะ ทำ <laughs> ถือกล้องไปด้วย แล้วก็มือหนึ่งก็ทำไปด้วย มาค่ะ ผัดพริกแกง ใส่ลงไปนะคะ หลังจากที่กะทิแตกมันได้ที่แล้ว เราก็ใส่พริกแกงลงไป นะคะ อันนี้พริกแกงแม่ตำมาให้จากเมืองไทย แช่ช่องแข็งไว้นะคะ อาจจะไม่แดงเหมือนตามท้องตลาด นะคะ แต่ว่า อร่อยมาก นะคะ ผัดลงไปเรื่อย แต่ เราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆ อันนี้เป็น สูตรของ เจ้าของ เพจเองนะคะ ผัดพริกแกงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ มาดู เมื่อพริกแกงหอมแล้วนะคะ พิมจะใส่หมูสามชั้นลงไปนะคะ ให้ผัดลงไปอย่างนี้เลยนะคะ ผัดลงไปนะคะ โอ้โห ดูนะคะ หั่นชิ้น ใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่า เวลาเราผัดไปแล้วมันจะเหลือนิดเดียวนะคะ หมูสามชั้น แล้วก็ผัดไปกับพริกแกงเลย ทำไมถึงผัดไปกับพริกแกงและกะทิ คือจะทำให้หมูนุ่ม และรสชาติของพริกแกงเนี่ยเข้าไปในหมูของหมูสามชั้นของเรานะคะ แล้วเราก็ผัดเร่งไฟขึ้นมาอีกนิดนึง นะคะ ไฟมาอีกนิดนึงนะคะ เพื่อเราจะได้ผัดหมู ให้เราให้เข้ากับพริกแกงนะคะ แต่ น่ากินไหมคะ หอมมากเลย หอมมากๆนะคะ ทีนี้ สูตรของพิมพ์นะคะ จะใส่เครื่องปรุงลงไปเลย มีอะไรบ้าง นะคะ อันนี้เป็นมะขามเปียกนะคะ ใส่ลงไปเลย รสชาติแกงเทโพจะออกเปรี้ยวเค็มและหวานนะคะ ใส่ลงไป2ช้อนปลา แล้วก็ผงชูรส นะคะ ใส่รอ แล้วก็ผงชูรสนะคะ เราใส่หน่อยเดียว ดูได้ นิดเดียวค่ะ นิดเดียวไม่หมดด้วยซ้ำ นะคะ ค่ะ แล้วก็ จะใส่ น้ำตาล จะใส่น้ำตาลปึกลงไปเลยครึ่งก้อน นะคะ ใครไม่มีน้ำตาลปึกใส่น้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ หรือว่า ทั้งน้ำตาลปึกแล้วก็น้ำตาลทรายเพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อม นะคะ พอได้ที่แล้วเราเติมหางกะทิลงไปเลย ที่เหลือใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ เลิศ นะคะ การทำแกงเทโพเนี่ย เราจะไม่ให้น้ำมันเยอะมาก ให้น้ำมันคลุกคลิกนะคะ คลุกคลิก เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ รอให้หมูมันสุก แล้วค่อยใส่ผักบุ้ง ใส่ ลูกมะกรูด ใบมะกรูดลงไปนะคะ ใส่ลูกมะกรูดลงไปเลย นะคะ น่าทานไหมคะ น่าทานไหมเอ่ย ดูสิ การใส่ลูกมะกรูดเนี่ยจะทำให้แกงเทโพของเราเนี่ยหอม รสชาติไทยแท้กลมกล่อมนะคะ ถามว่าเครื่องปรุงเนี่ยเรา ใส่อะไรต้องตวงไหมตายตัวไหม เราทำอาหารเราอย่าไปกะเกณฑ์นะคะ ใส่ลงไปเดี๋ยวอร่อยเองนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเรามาดูการใส่ผักบุ้งชิมรสชาติจะเสร็จแล้วค่ะ เราเคี่ยว ต่อไปสักพักหนึ่งนะคะ ให้หมูมันนิ่ม แล้วเราค่อยมาใส่ผักบุ้งกัน การทำแกงเทโพผักบุ้งเนี่ย เราจะมาดูกันว่าวิธีการทำยังไง ไม่ให้ผักบุ้งมันดำและน่ากินอยู่ตลอดนะคะ เดี๋ยวพอหมูเรานะคะ ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำต่อไป การใส่ผักบุ้ง ทำยังไงไม่ให้ผักบุ้งดำนะคะ พอหมูเราได้ที่แล้ว เรามาใส่ผักบุ้งนะคะ ใส่เลย ใส่เลย ใส่ลงไป เดี๋ยวอร่อยเอง นะคะ แล้วใส่ลงไปแล้วปล่อยทิ้งนะคะ เราต้องคนให้มันเสมอกัน ให้มันสุกเท่ากัน นะคะ นี่ อาจจะไม่ค่อยสะดวกเพราะว่าจับโทรศัพท์ไปด้วยมือหนึ่ง ยังไม่ได้ทำที่ตั้งขากล้อง นี่ไหมคะ โอ้โห น่ากินมาก น่ากินมาก ไม่มีคนช่วยถือกล้องเลย นี่ค่ะ น่ากินไหม น่ากินไหม คนให้มันเสมอกันนะคะ ผักบุ้งเราจะได้ไม่ดำนะคะ เนี่ยดู ให้มันสุกทั่วกันนะคะ คน คน คนเลย คนให้ทั่วเลยค่ะ ผักบุ้งเราจะได้ไม่ดำ มันจะได้น่ากินนะคะ การกินแกงเทโพเนี่ยควรกินคู่กับปลาเค็มทอดนะคะ มันจะอร่อยเข้ากันมาก และถ้าอร่อยให้ดีที่สุดคือกลางคืนนะคะ เทโพเรา ทีนี้เราเร่งไฟนิดนึง นะคะ นี่ไงคะหมูนี่แบบ สีเนื้อเป็นสีชมพูเลยค่ะ อร่อย น้ำขลุกขลิกพอนะคะแกงเทโพ อย่าทำน้ำเยอะไม่อร่อย อ่ะทีนี้เรามา ใครชอบที่ผักบุ้งนิ่มๆหน่อยเราก็ผัดนานๆหน่อย นะคะ ผัดนานๆหน่อย ดูค่ะ เนี่ย นะคะคน ให้มันสุกเสมอกันเท่าๆกันผักบุ้งเราก็จะไม่ดำน่ากินตลอดนะคะ ใบมะกรูด ตามเลยใส่เลยใส่เลย หอมมาก หอมไหมคะท่านผู้ชมหอมทะลุจอโทรศัพท์ไหมเอ่ย อ่ะขั้นตอนสุดท้าย พริกชี้ฟ้าแดงเพื่อให้สีสันมันน่ารับประทานนะคะใส่เลย อ่ะเสร็จแล้วปิดแก๊สเป็นน้ำมันเสร็จแล้ว